แม้จะเป็นทีมเล็กแต่พลังใจมันล้น เป็นแค่ทีมกลางตาราง แต่เป็นตัวป่วนประจำ premier league สไตล์การเล่นหวังผล บอลออกข้างกันทีเนี่ยมีเรื่อง ทีมใหญ่ทุกทีมโดนทีเด็ดกันมาแล้วถ้วนหน้า ตำนานลูกทุ่มไกลไร้เทียมทาน ยอดทีมที่ทุ่มบอลกันทีอย่างกับได้เตะมุม ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ย้อนตำนานลูกทุ่มจอมป่วนสโต๊คซิตี้การเล่นของอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ทำให้คนพูดถึงแท็กติกลูกนิ่งกันอีกครั้ง การเล่นเตะมุมหรือลูกฟรีคิกของไอ้ปืนใหญ่กลายเป็นลูกสูตรที่หวังผลได้ โดยเฉพาะกับเกมแมนยูไนเต็ดที่สกอร์ชนะ 2-0 มาจากเตะมุมทั้งหมด ดิมิต้าเบอร์บาตอฟทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์ให้กับอเมซอนในวันนั้นครับ บอกว่าอาร์เซนอลคือสโต๊กที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่า แน่นอนช็อตนี้มีแฟนปืนบางกลุ่มหัวร้อน หาว่าเบอร์บาตอฟเนี่ยด้อยค่าทีมพวกเขา แต่เราสามารถยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่แน่นอนครับเพราะหากใครที่ทันดูฟุตบอลของสโต๊กในช่วงปี 2006 ถึงปี 2013 จะรู้ได้เลยว่าทีเด็ดลูกที่ไม่ได้มาจาก open play ของช่างปั้นหม้อมันน่ากลัวขนาดไหน แถมเบอร์บาตอฟยังย้ำชัดเจนว่าเราทุกคนต่างโดนทีเด็ดสโต๊กมาแล้วทั้งนั้น และเช่นเดียวกันกับมิเกลอาร์เตต้าที่ถูกนักข่าวถามถึงประเด็นนี้ ซึ่งเขาเองก็ตอบว่าสิ่งที่เบอร์บาตอฟพูดมันคือคำชม สิ่งที่ผู้คนหรือแฟนบอลรุ่นใหม่ๆถามคือสโต๊กเนี่ยเล่นฟุตบอลแบบไหนครับวิธีการเล่นของพวกเขามันดีจริงๆ หรือว่าเพราะสุดท้ายพวกเขาเป็นแค่ทีมกลางตาราง แล้วสิ่งที่เบอร์บาตอฟบอกว่าพวกเขาโดนสโต๊กกันมาแล้วทุกทีมมันคือยังไงกันนะ เรื่องนี้ครับต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เกือบ 20 ปีก่อนนู่นน่ะช่วงเวลาที่กุนซือนามว่าโทนี่พูลิสพาสโต๊กขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเล่นใน premier league เมื่อปี 2006 ฟุตบอลของพูลิสคือบอลแบบอังกฤษดั้งเดิมเลยครับบอลโยนยาวเน้นผู้เล่นตัวสูงใหญ่แรงปะทะดี พวกเขาเล่นบอลกันน้อยจังหวะแล้วหวังผลที่ลูกกลางอากาศเข้าบอลหนักเพื่อแย่งบอลเรียกว่าเป็นสไตล์โบราณขนาดแท้ฟุตบอลแบบนั้นสามารถพาทีมคว้าอันดับ 2 ของแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ จนกระทั่งขึ้นมา premier league ครับทีมมีนักเตะแบ็คขวาชาวไอร์แลนด์ที่ชื่อว่าลอรี่ดีแลบเขาคือพ่อของเลียมดีแลบกองหน้าอิปสวิชในปัจจุบันนี่แหละครับลอรี่ดีแลบย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับสโต๊กในปี 2006 ด้วยสัญญายืมตัว แต่เล่นไปไม่มากก็ได้รับบาดเจ็บหน้าแข้งหักจากการปะทะกับร็อบบี้เอลเลียตทำให้ไม่ได้เล่นเลย แต่เมื่อหายดีกลับมาเนี่ยสโต๊กก็จัดการเซ็นสัญญาซื้อเขามาแบบถาวรครับซึ่งเป็นการซื้อตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดดีลหนึ่งของทีมเลยก็ว่าได้เพราะเขากลายเป็นอาวุธเด็ดในระบบของโทนี่พูลิสว่ากันตามตรงครับลีแลบเป็นแบ็คที่ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาไม่ได้เร็วสุดๆไม่ได้เปิดบอลแม่นสุดๆหรือเล่นเกมรับได้ดีสุดๆครับเขาเป็นแบ็คที่ธรรมดามากๆมีความสามารถระดับกลางๆคนหนึ่งแต่เขามีทักษะอย่างหนึ่งครับที่น่าเหลือเชื่อและไม่เหมือนใครจนมันเป็นทีเด็ดของทีมทีเด็ดที่ว่าอาจจะไม่ใช่ลูกตั้งเตะแบบฟรีคิกหรือว่าเตะมุมแบบอาร์เซนอลครับและมันก็ไม่ได้เป็นลูกที่ไม่ได้มาจากการตั้งเกม open play เหมือนกันนั่นคือลูกทุ่มใช่ครับลูกทุ่มจากการที่บอลออกข้างธรรมดาธรรมดานี่แหละดีแลบมีแรงแขนที่ทำให้เขาสามารถเล่นลูกทุ่มได้ไกลมากๆครับไกลขนาดที่ว่ามันสามารถพุ่งไปถึงข้างในกรอบเขตโทษได้มันไม่ใช่ลูกทุ่มธรรมดาครับแต่มันทั้งเร็วและแรงไม่ต่างจากลูกเปิดจากเท้าเลยแถมลูกทุ่มมันก็เล็งได้ง่ายๆคู่แข่งมาบังมาสกัดก็ไม่ได้ล้ำหน้าก็ไม่มีแถมมันควบคุมได้ดีกว่าใช้เท้า ดังนั้นครับมันดีกว่าเปิดบอลหรือดีไม่ดีมันดีกว่าเตะมุมด้วยซ้ำไปครับเมื่อรวมกับนักเตะที่ตัวใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีอยู่แล้วอย่างไรอันชอคอสหรือริคาโดฟูลเลอร์พวกเขาก็สามารถเปลี่ยนจังหวะบอลออกข้างจากทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของสนามเนี่ยเป็นโอกาสทำประตูได้อย่างน่ากลัวเรียกได้ว่าถ้าได้ลูกทุ่มที่เกินครึ่งสนามขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ในระยะทำการทั้งหมดการไปเยือนบริทาเนียสเตเดียมเนี่ยถือเป็นเรื่องประมาทไม่ได้ครับสนามของพวกเขามีระยะห่างระหว่างป้ายโฆษณาถึงเส้นข้างสนามเนี่ยยาวมากเพื่อเป็นพื้นที่ให้กับดีแลบได้วิ่งมาทุ่มไกลได้อย่างมีอิสระการมาเยือนสนามแห่งนี้เป็นฝันร้ายของหลายๆทีมหนึ่งในนั้นคืออาร์เซนอลในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ในช่วงปี 2008 ถึงปี 2014 เขามาเยือนที่นี่ 8 ครั้งแพ้ไปถึง 5 ครั้งแถมอารอนแรมซี่ยังเคยมาขาหักที่นี่เมื่อปี 2010 ด้วยทีนี้ครับในทางกลับกันเนี่ยเพื่อป้องกันลูกทุ่มไกลของดีแลบสนามหลายๆสนามในช่วงนั้นพากันแก้เกมกันขนาดใหญ่ถึงขั้นยอมขยับป้ายโฆษณามาให้ใกล้กับเส้นข้างมากขึ้นเพื่อให้ดีแลบไม่สามารถเล่นลูกทุ่มไกลได้ถนัดมีอยู่เกมหนึ่งครับที่เจอกับเฮาซิตี้ในปี 2008 โบสมาฮิลกองหน้าของสโต๊คครับบีบเข้ามาต้องเตะบอลทิ้งแต่แทนที่จะเตะออกข้างตามที่ควรจะเป็นครับพี่แกหันไปเตะออกหลังเรียกว่ายอมเสียเตะมุมดีกว่าโดนลูกทุ่มของดีแลบฤดูกาล 2008-2009 สโต๊คทำได้ 38 ประตูเป็นประตูจากลูกทุ่มไปแล้วถึง 9 ประตูครับลูกทุ่มของดีแลบเนี่ยไม่ใช่ประเภท missile วิถีตรงครับคนอาจจะจินตนาการความหลากหลายของมันไม่ออกครับแต่มันเป็นลูกทุ่มที่น่าเหลือเชื่อมากจริงๆเพราะเขาสามารถทุ่มบอลได้แบบ side โค้งได้ด้วยนะสถิติของสโต๊กในช่วงปี 2008 ถึงปี 2013 พวกเขาได้ประตูจากลูกนิ่งทั้งหมดแบบไม่รวมจุดโทษมากถึง 81 ประตูจากทั้งหมด 188 ประตูที่ทีมทำได้คิดเป็น 43.1% เลยทีเดียวมันเป็นตัวเลขที่มากอย่างไม่น่าเป็นไปได้ครับว่ากันว่าทั้งบอลยาวลูกนิ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกทุ่มทำให้เกมในบ้านของสโต๊กนั้นแข็งโป๊กเลยครับยิ่งถ้าหากวันนั้นฝนตกสนามเจิ่งนองไปด้วยน้ำและโคลนบอลทิ้งยาวและลูกทุ่มของพวกเขาจะน่ากลัวเป็นพิเศษถึงขนาดที่กล่าวกันว่าถ้าเป็นวันฝนตกแล้วล่ะก็ต่อให้บาร์เซโลนาก็อาจจะมาแพ้ที่สนามแห่งนี้ก็ได้ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงมันก็มีโอกาสไม่น้อยครับเพราะบาร์ซ่าเป็นทีมที่ต่อบอลเล่นบอลกับพื้นหากเจอสภาพสนามที่มีน้ำมีโคลนพวกเขาก็คงเล่นได้ลำบากต่อบอลกันยากเลี้ยงบอลไปกับเท้าก็ยากจะเล่นลูกกลางอากาศผู้เล่นของสโต๊กก็ตัวใหญ่กว่าสู้ได้ยากอีกแต่กลับกันสโต๊กยังคงเล่นในสไตล์ของตัวเองได้ครับแถมลูกทุ่มไกลแบบนี้บาร์ซ่าก็คงไม่เคยเจอมาก่อนมันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่สโต๊กจะชนะบาร์ซ่าในวันฝนโปรยด้วยศักยภาพลูกนิ่งที่ดีขนาดนี้ครับทำให้ทุกทีมเนี่ยโดนทีเด็ดกันทั่วหน้าเหมือนกับที่เบอร์บาตอฟบอกว่าทุกทีมเนี่ยโดนสโต๊กป่วนกันหมดเดวิดมอยบอกว่านี่มันที่ยิงหนังสติ๊กที่เป็นมนุษย์ชัดๆแซมอลาไดเคยบอกว่านี่เป็นขีปนาวุธที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาขนาดหลุยส์ฟิลิเป้สโคลารีที่มาคุมเชลซีในยุคนั้นยังบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยพบผ่านมาก่อนในชีวิตสโต๊กเป็นทีมที่รู้จักตัวเองดีครับจะบอกว่าเจียมเนื้อเจียมตัวก็ได้อย่างที่บอกไว้แหละครับว่าวิธีการเล่นของพวกเขามันเป็นแบบอังกฤษโบราณตอนแรกทุกฝ่ายคิดในทางเดียวกันว่าแบบนี้คงอยู่รอดใน premier league ไม่ไหวแต่ด้วยวิธีการเล่นลูกทุ่มไกลนี่แหละที่ทำให้พวกเขาจบที่กลางตารางได้ซึ่งลูกทุ่มนี้ไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นได้เองธรรมชาตินะครับแต่มันเกิดจากการซักซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือว่านักเตะของตัวเองมีทีเด็ดตรงไหน มีจุดแข็งตรงไหนก็หยิบมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เช่นเดียวกันกับตัวดีแลบเขาก็ฝึกตัวเองให้ทุ่มบอลได้ไกล และหลากหลายแบบได้ แม้แต่ลูกทุ่มที่มันไซด์โค้งได้นี่แหละถ้าไม่ฝึกไม่หัดไม่ซ้อมก็คงทำไม่ได้แน่ๆสโต๊กอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้หลายฤดูกาลครับในวิธีการเล่นแบบนี้ แต่ศักยภาพด้านอื่นๆของพวกเขาก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร และยังคงเป็นทีมเล็ก ดังนั้นต่อให้มีทีเด็ดตรงนี้ มันก็ช่วยทั้งหมดไม่ได้ครับ นั่นทำให้อันดับของสโต๊กขยับหนีจากกลางตารางไม่ได้เลยดีแลบเองก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ จนเขาไม่ดีพอจะเป็นตัวจริงไปแล้ว เขาย้ายออกจากทีมไปในปี 2013 ขณะเดียวกันตำแหน่งกุนซือก็มีการเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ทีมอื่นก็รับมือกับสโต๊กได้ดีขึ้น วิธีการเล่นของทีมก็เปลี่ยนไปตามศักยภาพนักเตะดีแลบไม่อยู่แล้วจะเล่นทุ่มไกลอีกครั้งก็ไม่ได้ จากนั้นทีมก็ตกชั้นไปในที่สุดเมื่อสิ้นฤดูกาล 2017-2018 ดังนั้นครับการที่เบอร์บาตอฟบอกว่าอาร์เซนอลคือสโต๊กเวอร์ชันที่ดีกว่า มันจึงไม่ใช่การด้อยค่าอย่างแน่นอน อย่างแรกอาร์เซนอลดีกว่าเพราะศักยภาพที่ดีกว่า นักเตะเล่นได้ดีกว่า เกมในจังหวะ open play ก็น่ากลัวดุดัน แต่มีทีเด็ดที่ลูกตั้งเตะ โดยเฉพาะลูกเตะมุมที่โคตรโหดโคตรอันตราย มันเป็นการเปรียบเปรยให้เห็นภาพได้ชัด และเป็นการบอกได้ชัดเจนว่าอาร์เซนอลในตอนนี้น่ากลัวขนาดไหน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ